ว่างๆมาช่วยได้นะ
ต้นไปกี่โมง
ประมาณสี่โมง
แล้วเล่นเล่นเล่น
อาจจะไปแจมแจมอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อย
เหรอแล้วอยู่นานปะ
สักพักหนึ่งอะไม่นานมากหรอก
เพราะไม่ไม่เพราะว่าเขาจะมีคนที่ตามมาไม่รู้ว่าต้นอยู่ถึงกี่โมงไง
อ๋อเหรอประมาณสี่ห้าโมงอะไรเงี้ยนะทุกแป๊บเข้าไปเมื่อไหร่
อ๋อโอเค
อะไรนะ
เหรอคะ
ว้าว
งั้นก็ทำ เอองั้นจะต้อง
นั่งวาดกันอย่างเดียว
งั้นเธอกลับเข้ามาที่เดิม
แต่นี่มันเพลงเฉยๆ
แล้วก็ เปลี่ยนเปลี่ยน ใช่ค่ะเปลี่ยนเปลี่ยนกลับมาชุดเดิมก่อน แล้วก็
เอกเอกเข้ามาแล้วใช่ไหม
ให้เก้าอี้สำหรับเรา
ได้ได้
สำหรับเรา
ครับวันนี้นะครับเรากับการนะฮะรูปแบบใหม่นะครับพิธีกรก็ใหม่นะครับ
ข้างบนนะคะ
ขวัญขวัญขวัญเอกสะดุด แมนแมน
สวัสดีครับใน Jukebox ของเราวันนี้ Jukebox เริ่มต้นกันพบกันในช่วงต้นสัปดาห์นะครับ
ปิดโทรศัพท์ด้วยนะคะ
ต้นวัน
ได้ยินเหรอ
เดี๋ยวมันกวนสัญญาณ
ได้เสียง
มั่วแล้วมั่วแล้ว ทำตลอด ไม่มีครับ
ว่ามาเลย
ไม่มี
ปิดอ๋อปิดเพราะเดี๋ยวมันกลัวสัญญาณ
ผู้ร้ายตัวปลอมครับมีผู้ร้ายตาปืน ผู้ร้ายตาปืนมา เป็นแค่นะเพราะว่า
อยู่ข้างล่างแป๊บนึงนะเดี๋ยวฉันขึ้นไปข้างบนแป๊บนึงหน่อยก่อนข้างล่างก่อน
ท็อปท็อปคือชื่อใหม่ผู้ลอยตาปืน
คือต้องยื่นที่ที่กลับนะ คือต้องยื่นที่กลับ
เอาไหม
ทำแล้ว
เออเอาแล้วป่ะ เออเอาแล้วป่ะ
นี่ครับผู้โชคดีผู้ประสบภัย มอบเงินห้าหมื่นบาทนะฮะ
ก็เหมือนเลย
อันนี้อันนี้
ไอ้นี่นะ
ไอ้นี่ออกแล้ว
ไอ้บอกเก้าไม่มีอาเชฟเชฟ
ข้างบนนี้ไม่มีใครมา
ใช้ได้ใช้ได้สวย
เอาน้ำท่วมอยู่
เอ้ยหลาแม่มึง
ว่าจะแก่แล้ว ก็ออกเจก่อนนะกินโปรตีน
อ๋อ
กินไก่
เออเออใช่ไก่ไข่
อันนี้ปุโรหิตตลอดเวลาเนี่ยยก ไม้กระดานตลอดเวลา
สวัสดีครับ
ครับ
พบกับ Nine Entertain Jukebox ในช่วงต้นสัปดาห์นะครับถึงแม้ว่าวันนี้ไม่ได้มาพร้อมกับสองดีเจแต่ว่า เรามีศิลปินเจ้าของเพลงเจ้าของ music นี้นะครับ
เริ่มเป็นปัญหา
จะไงให้มันดูแบบ
ไปส่งให้เขาหน่อย
ไม่ กลัวกลัวถูกจับ
ซ่อนไม่ได้ว่ามันใหญ่มาก
ออฟเริ่มเป็นปัญหา
เอาไหมเนี่ย
เออ
ปิดหน้าไว้ก่อนไหมล่ะปิดหน้าไว้ไม่เห็นหน้า
หันหน้ามาสิ หันหน้ามา
ไม่ได้ ไม่ได้
สับ
ไม่รู้
ทำไมวะ
กลับมาเช้า
ไม่มีใครอยู่ข้างบน
ไม่มา
มันไม่ลงหรอ
ติดติด
เอายังเดี๋ยวว่าน้ำหนักเรา
ลงลง
ได้
แต่มันขาว
ความจริงปกติมันไม่
ใช่
เล่นไม่ได้
อยู่ที่สูงสูง มันพรวดลงมาจากขำให้
ไม่ได้
ถ้ามันชุบลงไปจะ
ฮะ
สนุกกันใหญ่เออ
นี่ไม่ได้ไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อหรอก
เฮ้ย
ไสยศาสตร์จริง
ค้างเปล่า ยัง
เฮ้ยมันอยู่ที่น้ำหนักตัวแล้ว
ไม่เกี่ยวละ
เฮ้ยมันเกี่ยวที่น้ำหนักจริง
ไม่เกี่ยวละ
อ้าวไม่เชื่อ
เอาขาขึ้นสองขา
เอาขา
ทำใจให้บริสุทธิ์ นิ่ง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 ปึ๊บ
เฮ้ยจริง เนี่ยไม่ไปเห็นไหม
ไม่มันต้องขึ้นทีเดียวเลย
อ่ะ
ขึ้นค้างไว้
ค้างไว้ทีเดียว
ค้างเลย ไม่เกี่ยวแล้วจริง ไม่เชื่อขอให้พี่เสื้อฟ้าเนี่ยมาลองดู ตรงไปเอง
ไม่ต้องกด
ดีนะไม่โดน กดตะไคร้เก้าอี้
จุดบอกเหรอ
Jukebox
Jukebox เกม
นาย โอ้โหสมัยไหน Jukebox เกม Nine Entertain Jukebox
ชื่อ Jukebox
Yes B O X
Jukebox
เฮ้ยเขาเพิ่งเปลี่ยนมา ปีหนึ่งใช่ไหม ครึ่ง
ตอนที่นั่นร้องเพลงรวมนี่ยังไม่ได้อยู่ป่ะ
มีแล้ว ลองลองออกสองวิอ่ะ
วิ่งขึ้นไปอยู่ข้างบน
เอาอีกดีนี่นะ จะสื่อสาร
สดใสซาบซ่า เดี๋ยวพี่ต้อง
มาแล้ว
เดี๋ยวพี่ต้องไปเป็นพิธีกรคู่กับพี่
ถ่ายรูปรบกวนอย่าใช้แฟลชนะครับผมครับ
ไม่ไม่สูงไม่มันพูดได้แล้วเนี่ย
เยอะขึ้นมา
งาบแล้วเนี่ย การล่อแร่เนี่ย
เตี้ย
พี่ก็ใส่แบบขาหมาดิ แล้วก็ใส่เสื้อ
เออ
ไม่ได้ไม่จริง
มันปิด เบอร์
ตัวตลก เปิดปิดเปิด
ติด
ไว้ให้หูหูหูไม้ไว้อยู่
ไม่ได้ยินฮัลโหล หนึ่งสองสามสี่
ต้นชูป้ายป้ายด้านหลัง
นี่เป็นแผ่นเสียงสมัยเก่า แผ่นสีดำไว้หมุน ไม่ดีนะ
ได้ยินครับได้ยินครับเปิดเลย
เนี่ยรู้พี่ว่าเป็นแฟนคลับแล้วเนี่ย
ห้า
สี่
พร้อมครับผม
ไปไปอย่างนี้ต้องขยับ
Nine Entertain Jukebox ในช่วงต้นสัปดาห์นะครับสดใสซาบซ่า
อ่าพร้อมแล้วเอาเลยค่ะเข้าเอกคนเดียวนะคะ
พี่เอกแล้ว
เองเหรอ
อ้าว
เปิดเอง เปิดยัง
ยังว่ะ
แล้วของต้นอ่ะ
ครับ
ของต้น
พี่ได้ยินยังไงมันไม่เปิด พี่มั่วเลย เมื่อกี้พี่มั่วเลย
ดีไหมครับ
อ่ะลองเสียงอีก
ครับหนึ่งสอง
สามปลาฉลามขึ้นบก อ๋อสวัสดีครับผมต้นครับ
เอามาอย่างนี้คืออะไร
ไม่เคยเล่นแบบพี่
ไม่เคยเล่น
พี่ยุคไหนเนี่ยที่เกิด
โอเคโอเค
มีปะอะไรปลาฉลามขึ้นบก โอ้
อ้าวไม่เคยเล่นเหรอหนึ่งสองสามฉลามขึ้นบกโอ้
มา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 
นางเงือกน้อย
เก่าแล้วเนี่ย ไปเล่นในบ้านทรายทอง
โอเคครับพร้อมครับผม พร้อมขึ้นแล้วครับพร้อมครับ อ่าเข้าเองนะครับสาม
เย้
สอง